เจ้าอยากได้หยังจะว่ากับอ้ายนะ
อยากได้รถถีบ
อยากได้รถถีบโอ้มื้อนี้พามาซื้อรถถีบมื้อนี้หาน้องเลยไปไปเลือกเอาปะ <laughs> โดยเอาคันใดหาน้อง
เอาคันใดก็ได้ ลั่นจน
คักบ่น้อง <laughs> กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็พาทางน้องเอมมี่แล้วก็แม่เพิ่นมาตลาดพี่น้องเอ้ยก็คือมีทางแม่ใจดีเนาะเพิ่นอยู่ทางภูเก็ตฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ให้บ่าวพามีพาน้องเอมมี่เพิ่นมาซื้อเครื่องนักเรียนพี่น้องเอ้ยมาซื้อเครื่องนักเรียนแล้วก็มาซื้อรถถีบเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ารถจักรยานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้น้องเอมมี่สบายดีละ
สบายดี
พาน้องเอมมี่มาตลาดครั้งแรกเป็นอะไรดีใจบ่
ดีใจ
เคยมาอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยโอ้พามาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยจะฮู้บ่ว่าอาสิพาจะมาหยังมื้อนี้
บ่รู้
<laughs> โดยมีแนวมาเซอร์ไพรส์น้องเอมมี่พี่น้องเอ้ยโอ้สบายดีเอ้ยพิมพ์เอาผ้าปิดอันนี้ออกแน่ <laughs>
โอ้
สาว
หักได้เดพอดีงามเลยอืมใส่เสื้อทางในเด้
ลองเลือกให้เพิ่นเบิ่งเด้อเนาะ
<laughs> พอดีงามรถ <laughs> โอ้เรียนปสองแล้ววะนี่
โดย
เด้ออกละ
มีแล้ว
ปีหน้าก็
<laughs>
ป. สาม
โอ้ปีหน้าปสามแล้ว
แม่นมาพาน้องเพิ่นมาซื้อ
จักหน่อยนี่ก็ปสามแล้วเด้ปีหน้าก็ปสามแล้ว
ได้เสือ
เด้พอดีเลย ลองบ่บ่ลอง
สมมุติว่าบ่บ่พอดีนี่มาเปลี่ยนได้บ่
บ่ลอง โดยได้มาเปลี่ยนก็ได้
โอ้ โดย
ลองเบิ่งลูกพอดีดูบ่
ลองบ่ล่ะ ลองนะ
จังบ่ได้มา
ลองบ่แกะเสื้อจะออกก็ลองก็ได้ เออ
แกสิเอา
ถอดถอดแต่เสื้อแขนยาวจะออกก็ได้มันขึ้นแล้วมันก็ได้
พาน้องเอมี่เพิ่นมาซื้อเครื่องพี่น้องเอ้ย
โดย
ถอดนอกกัน
เออถอดเอาแต่เสื้อก็ได้
เอ๊ะ
อ้านุ่งสุดงามแท้เอมี่นี่เนาะ
<laughs> เซ็กซี่
<laughs>
<laughs> ลูกสาวจักปีแล้วล่ะ
เอ้า แปดปี
ฮอดแล้วบ่สิบเออแปดปีแล้วจบข่าวล่ะ เออพอดีเลยสามสองค่ะ เดพอดีงาม
อันนี้อันนี้สุดเท่าใดสาว
โดย อันเอาแล้วเท่าไหร่ได้
สิ้นหาเจ็ดสิบห้าพัน
ทั้งสินทั้ง โดย
เสื้อ
อันนี้หาหยิบแล้วเรียบร้อย ใส่ถุงเรียบร้อย
บ่หลุดบ่
เอาอันนั้นทั้งเสื้อทั้งโซ่ทั้งสิ้นหาแสนหาก็ได้
เดไหลลึดให้สุดๆเลยโดยรวมเมื่อทั้งแสนหกแล้วหักเอาจากแสนหาทั้ง
แสนห้า เอาเอา
สูตรสองสูตรบาทละสูตรเดียว
สองสองสุดหลุดให้หน่อยเด้อ
โดยโดย เอาสามเก่าอีกเลย
แค่สั่นหาบักเยืองทำไมอีกตรงเอาทง
สินหาเอาอีกคืนหนึ่งเอาสินจะเอาสองสุดเนี่ย
เอาเบอร์หา
โดยเอาเบอร์หาใช่ไหม
เจ้าสินุ่งเอาบ่หรือแนวใด
อิหยัง เอ้า
ลูกสาวสาวเดียวอ่ะ
โดย
เราเคยเบื้องไหนเอาให้แล้วหนึ่ง
นี่เคยเล่าถึงเล่าเด็
เอาเบิ่ง ถึกแล้ว
โดย
เบื้องใดก็ได้
เคยเบิดนะแม่งเลย
เคยวะ
ลูกสาว
ทางเอื้อยเพิ่นได้สะเอื้อพิมพ์ได้สะเอาหยังเจ้า
ผู้เอื้อยได้เอาบ่
แล้วแต่สิซื้อหยังให้ก็เอา
โอ้
เออผู้ผู้เอื้อยหาจักปี
คำว่าสิซื้อหยังให้นี่ก็
เขาเฮียนบ่หรือหรือบ่
เราบ่รู้แล้วว่าเจ้าสิมักแบบใดเนาะ
อัน
อันอั
<laughs>
ผู้ชายบ่หรือผู้หญิง
นผู้เอื้อยหา ผู้โอ้ผู้ชายบ่ส่งบ่
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เรา
ผู้หญิง
ละเอื้อยนี่ได้
<laughs> เราเองหั้นแหละ
เด้
ส่งผู้ชาย
โอ้เพิ่นเองบ่
โดย
โดยอัน
นี่นี่ซ้ำแล้วแหละ
ที่เจ้าหาเอ้ย เอ้ยโอ๊ยเฮ้ยระวังเฮาลืมบอกเจ้ามุ่งนะคะมันรูปได้ฮะ
นี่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 ส่งซ้ำเจ้านี่ไง
เอ้ยเอ้ยส่งผู้หญิงอยู่เพิ่งนี่เอามาสิส่งให้
ตอนนั้นแล้วส่งผู้ชาย
เออเอามาตัวหนึ่งเอ้ยเสือขาว
มาพี่น้องเอมี่
มาพี่ละ
เอามานอกไปละ
อ่าน้องเอมี่ได้
เด็ก
เขาเห็นเขานำ
สองสุดแล้วน้องเอมี่นี่
ได้สองสุดแล้ว เอาเบอร์ใหญ่ค่ะ
ดีใจมาตลาดบ่นะ
โดย
บ่เคยมาจักเทื่อบ่
โดย
อ่าเพิ่นบ่เคยมาเดะ
เคยมาอยู่บ้านใดนี่เนาะ
อ่าอยู่บ้านโคกอ่าอยู่บ้านโนนยาง
อยู่บ้านได้ล่ะ โอ้
สุดอื่นบ่บ่เอาแต่สุดนักเรียนบ่
เครื่องแนวอื่นด้วยซะล่ะ
เอาบ่ลูก
เสื้อยืดเอาบอเอาเสื้อยืดน้ำเนาะ
เอาเป็นชุดเอาบ่
เดี๋ยวนี้มาเบิกเป็นสุดนี่ล่ะมาสิมา
มาเลยก็ถามเพิ่นเพิ่นไล่บัดเดียวเนาะ
มาพี่หลักเอาเป็นสุดนะ ตัวนี้สิเป็นส่งกับเสือเดี๋ยวนี้นี่เอาแบบนี้บอ ใส่แล้วตัวเป็นชุดกระโปรง
จะอยากได้แบบไหนล่ะ
นี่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  ตัวนี้แล้วมันสิเป็นชุดหนุ่งกับเสือเลยเด้เด้ จะจับบังโลดตัวนี้เป็นส่งกับเสือแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง อันนี้มันสิเป็นส่งเด้กับเสือ
โดย
เอามักสีนี่บอ
สีนี้
โอ้เพิ่นมักสีดำ สีนี้บ่มักบ่ล่ะสีนี้บ่มักบ่อีล่ะมักสีนี้บ่เออมักสีนี้ <laughs> ดีว่าสิเอาสีนี้ก็งามนี่ <laughs> สีนะเออ ให้เพิ่นรุดให้บัดเดียวเลยจ้ะหน่อย มาพี่ล่ะ เอ้ยไปสี นี่ เอาน้ำลายรวมเบิดเท่าไหร่เอ้ย ใส่น้ำกันตะเกียบ
สามแสนสามแสนสามแสนเจ็ด
สามแสนเจ็ดไหลรุดให้สุดๆได้เนี่ย เอาล่ะ
โดย
อันนี้ก็เอาน้ำมันนะเครื่องเจ้าเด้อ
สิ้นได้ซะเอื้อยบ่เอาบ่
สินเอาบ่สินแต้มยังเด้
สินแต่อย่างดีค่ะเด้อค่ะ
บ่มักสิ้นคือแม่จอนอีกแล้วเจ้านี่
บ่มักส่ง
เออเสือเจ้าได้สารได้แล้วเสือ
คันคันเอาสินเอาสินทงแบบนี้ สินทง
โอ้สินใหม่
บ่มีเดี๋ยวบ่มี มีแต่สินแต้มธรรมดา
อันเสือยืดได้สาบ่เอาให้เอาเสือยืดเสือแขนยาวได้เอาบ่เห็นนี่นี่นี่แขนยาวเดี๋ยวมันจะใส่ได้
เสื้อบ่เอาบ่
นี่เด้นี่เอ้ย
เอาละ
ก็ต้องใส่แบบนี้เอ้ย
ได้สิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยได้
ต้องใส่แบบนี้เด้
สุดนักเรียนเลยยังธงบัดนี้เนาะล่ะเนาะจะมีแล้ว
นี่เด้นี่สีทองนี่เจ้าหาผิวเจ้าขาวในสีนี้ นี่
มักบ่
อืม
มักบ่
งามเด้ มันใส่สบาย
โดย
เอาแบบมีหมวกหรือบ่มีหมวกมันมีเอาบ่มีหมวก
เออ แม่น
โอ้แบบบ่มีหมวกมักสีนี่บ่
เอาบ่มีหมวกเลยตัวนี้เออ
เลย มักสีนี่เนาะ
มาสีนี้แล้วแล้ววะยายเอาน้ำเพิ่นเท่าไหร่ เออเอาแสนหาก็ได้หยุดไหน
ใช้ช่วงเดียวกันก็ได้
โดยโดย ผู้นี้เท่าไหร่เอ้ย หาแสนซาวบ่เอ้ยโดยเอารุดให้ชุดๆเลย อันนี้เอาหาแสนเด้อ
โดย
รุดต้องให้อีกนี่ฮะ พอแล้วล่ะ
เอมี่ได้ใส่เสื้อเสื้อได้ใส่บ่เอาบ่ส่ง
เอาส่งคาบานอีกบ่ เสือเสือแขนยาวเนาะ เอาแขนยาวอีกบ่เดี๋ยวเอาแขนยาวมาให้เราเบิ่งเด้อเอ้ยเอาแขนยาวมาให้เด้อแป๊บหนึง
เสื้อแขนยาวบ่ แขนยาวบ่ แค่เช็ดโต๊ะยังมีหรือบ่
เบิ่งเกิบบ่เออพิมพ์
แล้วแต่
เอาเกือบบ่แม่ เกือบบ่
เอมี่เอาเกิบไปไว้ละมาเบิ่งเกิบไว้
มันซบกับขีด
มักอยู่บ่แบบนี้ เออบ่มัก
โอ้เสือแขนยาว
<laughs> โดยอันเดียวจ่ายให้เพิ่นก่อน
เลือกบ่ไหม
บ่มัก อ่ะเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยห้าแสน
โดยขอบใจเด้อโดยอันนำหาแสน
หรือว่าหนึ่งพันบาทเนาะ
โดยขอบใจ
<laughs> โดย <laughs> ไอ้ล่ะเบิ่งแม่เกิบหานาง
ขอบใจเด้อ
เกิบ
จะมักใส่เกิบแบบไร
จะมาแบบใดแบบนี้บ่
<laughs> รองเท้าพี่น้องเอ้ย
แบบซบบ่ ซบหรือว่าขีบ
สิเวลากับของปกติ
มานี่เด้ มักบ่ทรง
มันสิเปื้อน
เด้มันมีชมพูนำ
เอาสีม่วง
เอาสีม่วง มักสีม่วงเนาะ
เกือบพิมพ์ได้ซะเอาแบบใดเกือบย่องบ่ <laughs>
เอาเกือบขีบอ่าลองสูบบ่
โอ้เกือบขีบ
มันพอได้ใส่
ซบขาว พอดีเนาะ
เลย
เอาคู่นี้บ่
เลย
เท่าไรนี่สาว
ตัวนี้แปดสิบห้า
แปดสิบบ่ได้บ่
ได้อยู่
โดยเออพิมพ์ได้ซะเอาหยัง
แม่ได้แม่เอายัง เอาแบบใดมันมีทรงนี่แล้วก็แบบ ยางแบบเบื้องนี้ก็ได้มาเบื้องเบื้องนี้ก็ได้
เอาเกือบ
น้องเอมี่ธงนี่สนางเอาแบบไดธงนักเรียนเจ้า
ถุงเฮียนเลือกบ่แม่นะ น้อย
ถุงนักเรียนบ่
มีแล้วบ่ล่ะ
มีแต่ตัวเก่า
มีตัวเก่าเอาไหมซะ อีหล่ะสิเอาแบบใด
เอา
ดิ
ไป
ฮะ
หลานเฮามาแล้ว
อ๋อ
ตัวนี้ห้าสิบห้า
เอาแบบนั้นบ่
เอานำห้าสิบก็ได้
อืม เป็นเท่าใดรวมเบิด
ตัวนี้แปดสิบ ตัวนี้ห้าสิบ พอดีเป็นแสนสาม
แสนสามสิบเนาะ
โดยกระเป๋าด้วยนะ
กระเป๋าด้วยสละ
เลือกบ่ถูก
เลือกบ่ถือ
ฮะ เลือกบ่ถูก
มันหลายโพดเลือกบ่ถือ
เอา ให้อ้ายเลือกให้บ่ซะ
โดย
โอ้สบายดีเอื้อลำพร
โดย
จะลองเลือกให้น้องผู้ดูหาเอาแบบใดฮะ
กระเป๋าเนาะ แสนสาม แปดสิบกับห้าสิบ โบแสนสาม
แสนสาม <laughs>
เด้มันมีแบบทรงใหญ่นะ
แบบเด็กน้อยหั้นน่ะ
ลูกมักเป้บ่
เลือกบ่ถูกบ่จะเว้าหั้นล่ะ
เป้ทางหลังเป้บ่ลูก เป้ลังบ่
มักเป้หลังบ่
เอาแบบเป้ลังเลยบ่
โดยเอาแบบเป้หลังงามๆเป็นกระทงกระทง
มันมีชมพูนำ
โดย
ที่เอาอยู่ใน ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เก้าสิบห้า ตัวนี้เก้าห้า
เก้าสิบห้าลดอยู่บ่
เอาเก้าสิบก็ได้
โดย <laughs> รวมอ่าเป็นเท่าใดเนาะแม่ค้า
พอดี ตัวเอาผ้าบางพอดีสองแสนสอง
สองแสนซาว สองแสนซาวพี่น้องเอ้ย หรือว่าสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ มีรองเท้าแล้วก็กระเป๋านักเรียนพี่น้องเอ้ย
ชุดนักเรียนได้หรอบ่
<laughs> ซื้อแล้ว
แป๊บหนึ่งเด้อ เอายังตืม
<laughs> ไปอีหล่ะเลาะไปอีก <laughs> ป้าเจ้าเลาะไปก่อนไป
ย่างก่อน
ไป ย่างไปกับแม่หั้นแหละ เพิ่น โอ้น้องเอมี่เพิ่นนุ่งเครื่องเนาะพี่น้อง สิเอาหยังอีกอีหล่ะบัดนี้
บ่จัก
เอ้าบ่จัก <laughs> อ้าวปึ้มได้ซะทางใดปึ้มหั้นล่ะ ร้านนี้บ่ร้านใด เจ้าเคยซื้อกับแม่เจ้าแต่ก่อนอยู่ไสซะ
เราบ่เคยซื้อ
ปึ้มนักเรียนหั้นเดะ อยู่ไสเอื้อย
ปึ้มนักเรียนอยู่นี่ก็มี
อยู่ไสอยู่นี่บ่
ชุดนักเรียนบ่ล่ะ มีห้างเรานี่ก็มีคือกัน
พู้นเดะ
ใช่เนาะ โอ้ไป
ที่จะหาให้
เอาปึ้มนักเรียนให้เพิ่นแหน่ อันขายแบบใดนี่นะ
อืมตัวบางหนึ่งหัวห้าพัน
เอาแบบนี้ ตัวนี้เท่าไหร่
เอาแพ็คหนึงบ่
แม่น
เจ็ดสิบห้า
เอาแพ็คหนึ่งเนาะล่ะเนาะ อ่ะ เจ้าเจ้าอ่าเขียนบิ๊กบ่หรือซอ
เขียนสอ
ซอ เอาไปไปเลือกเอาไป เอาจักสามอันหั่นล่ะ อันนี้เด้ถ้าเจ้าสิเอาบ่ เอาบ่ เออบ่แม่นแนวลืบเนาะอันนี้ บิ๊กเด้ซะบ่เอาบ่ล่ะ
เอา
เอาบ่ เลือกเอาโลดล่ะ โดยโดยเอาโลดล่ะ
แนวผลบ่มีบ่
ฮะ
แนวผลสอ
อ้ายบ่ได้ยินเว้าดังๆเลย
แนวผลสอ
แนวพ่นซอแม่นๆ <laughs> น้องก็ได้เว้าค่อยๆ <laughs> แม่นๆอีหล่าเว้าดังๆเด้อน้องเด้อ
โดย
แนวอันสีเด้ซะบ่เอาบ่สีอ๋อข้อยก็สิซื้ออันนี้ก่อนเด้อพรเอ้ยพอได้จดอ่ะเอาใส่นำกันนั่นแหละอ่ะเอาไว้นำเจ้าก็ได้บ่แล้วให้แม่ค้าเพิ่นไล่
กันก็ได้ แม่ค้าอันเป็นโลคน
ตัวนี้มีหยังแหน่
พ่อบ่ลูก
พอบ่น้องแนวอันสีบ่เอาบ่แต้มรูปแต้มหยังเอาบ่
เอาก็เอา
ให้เอื้อยเพิ่นจัดให้แหน่ค่ะ
เอาออกให้น้องก่อนเดี๋ยวจะนอนอะไร
อันสีอันนี้บ่
ให้น้องอันหนึ่ง
แนวระบายแม่นบ่
ที่สีอยู่
อ๋อ
ลดให้พิเศษเลยเด้อแม่ค้า
<laughs> เพิ่นได้ให้อีหล่าไปเลือกเอาไป
เฮ้ยลามาตัวนี้บ่บ่ขายให้น้องก็ได้บ่
โดย
เอาหยังก่อนน้ำลึกให้น้องนะคะ ตัวสีก็เป็น เบิ่งเด้ออันนี้เศร้าหาเศร้าหากับเจ็ดบวกสามตัวนี้นะสองอันหาพันอันนี้อะไรสองอันหาพันให้ก็ได้เป็นสี่
มาพี่นะมาพี่ให้เราเว้าเว้าดังๆเด้อน้องเด้อเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ยิน <laughs>
ครบบ่ลูก
แสนสามสิบเนาะหรือว่าสองร้อยหกสิบบาทพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ได้ทั้งมิตรซอเนาะแล้วก็มี
เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนเอาน้องอะให้เพิ่นแหน่
ใจเด้อโอ้ยขอบใจเด้อ
โดยขอบใจ ไปน้องเอมี่ไปพู
หยังก่อน
อ้าวอ่ะตอนนี้เราก็ออกมาแต่ตลาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็คือสิไปซื้อของขวัญให้น้องเอมมี่ก่อนสลัมพรเลย
โอ้ย
<laughs> ทางใดเนาะร้าน
นำกันเนาะ
ร้านขายของขวัญเพิ่นนี่เนาะพี่น้อง
ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
ว่าสิคือหยัง
แล้วพิมพ์บ่เอาบ่สุดแบบนั้นฮะได้หาสุดแบบนี้บ่เอาบ่
เลาบ่มัก
โอ้บ่มักเนาะ
<laughs>
ปะมาพี่น้องเอมี่ เอมี่ฮู้บ่ว่าอ้ายพาจะมาเทื่อนี้มาหยังฮู้อยู่บ่
ได้ยังบ่สบายดี
โดยสบายดีเจ้าเอมี่ฮู้อยู่บ่พามาหยังเอ้าเจ้าอยากได้หยังจะว่ากับอ้ายนะ
อยากได้รถถีบ
อยากได้รถถีบโอ้มื้อนี้พามาซื้อรถถีบมื้อนี้หาน้องเอ้ยไปไปเลือกเอาไป <laughs> โดยเอาคันใดหาน้อง
เอาคันใดก็ได้
บ่ให้อีหล่าเป็นคนเลือกหั้นนะกะว่าถีบได้อยู่บ่ส่ำนี้
ได้ เอาตัวพุ่นสีผ้า
บ่สูงโพดบ่หรือเอาแบบนั้นบ่เห็นบ่แบบทางหลังนะเอาแบบนั้นบ่
เอาสีบัวบ่หรือสีหยัง
สีผ้า
สี
สีให้
เอาสีฟ้า
ฟ้า
เพิ่นมักสีฟ้า
อ๋อ
เข้าไปเบิ่งข้างในก่อนลูก
ส่ำนี้ปั่นได้บ่ถีบได้บ่
ได้บ่
โดย
อ่าไปให้อีหล่าไปเลือกไว้น้อง
ตัวนี้
นี่เราต้องให้เพิ่นเลือกเองเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเพิ่นมักสีฟ้าเนาะ
มักสีนี้บ่น้องโอ้ให้เพิ่นเอาเบาะลงให้อีกบ่หน่อยหนึ่ง
บ่เอาลงก็ได้
โอ้บ่เอาลงก็ได้เพิ่นว่าโดยสบายดีเด้อแม่ค้าเด้อ
สบายดี
อันส่ำนี้ราคาเท่าใดเนาะเจ้า
โดยตัวนี้นะตามป้ายนะสองพันเจ็ดแต่เดี๋ยวน้องไล่ราคาพิเศษให้
สองพันเจ็ด
เดี๋ยวไล่พิเศษให้
โดยโดยเพราะว่าสามคันนี่แหละเนาะเรามาซื้อช่วยเพิ่น
แม่นถูกต้อง
โดย <laughs> เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละ
เอาสีใดน้องเอาสีฟ้าบ่
โดย
โดย
มักสีนี้เนาะสีบัวสีแดงเบิ่งแล้วเนาะ
บ่ใหญ่โพดบ่ลูกเจ้าสิขี่ได้
บ่ใหญ่โพดบ่นาง
ได้
เพิ่นเคยถีบอยู่หั้นนะเผื่อเพิ่นใหญ่เด้
โดยมีได้เราปรับอ่านลงให้ได้
ปรับบ่น้องบ่ปรับก็ได้เพิ่นว่าโอ
โดย้
โดยหาปกติเพิ่นขายเท่าใดเกาะ
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดลดให้เท่าใด
โดย สองพันสอง
ลดให้สองพันสองโอ
โดย้
โดยโดยอ่ะขอบใจหลายๆเนาะ
เพราะว่าเพิ่นซื้อให้น้อง
<laughs> โดยโดย <laughs> เพราะว่าทางร้านเพิ่นเราก็เคยมาซื้อซอยเพิ่นหลายคันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะดีใจอยู่บ่น้อง
ดีใจ
<laughs> เพิ่นว่าอยากได้รถอ่าจักรยานบ่เอิ้นละพร
อืมจักรยาน
ทางแม่เพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากซื้อให้น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็สิมีรถจักรยานถีบไปห้านแล้วหรือว่าปั่นไปห้านบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> โดย
ของแถมเด้อน้องแถมได้พลอยให้
โอ้ของแถม <laughs> การฟอย อ่าเดี๋ยวถ่าให้เพิ่นประกอบแล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะเราก็จั่งจ่ายเงินโอ้มีถ้วยพร้อมบ่
โดย
<laughs> โดยขอบใจเด้อ
มอบให้น้อง
มีทุกรุ่นเนาะร้านเพิ่นกะ
โดย
มีทางอันตู้เย็นแล้วก็น้ำแนวใส่น้ำเนาะ
โดย
มีจักรยานหลายๆพี่น้องเอ้ยหลากหลาย <laughs> แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีเด้ <laughs> ทีแรกเพิ่นว่าขาย สองพันเจ็ดร้อย พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นลดได้ สองพัน สองพันสองร้อย บ่เอมี่เพิ่นว่าโอ้อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นประกอบแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยจึงมาจ่ายเงินเนาะอ่ะโดยเดี๋ยวจ่ายเงินให้เพิ่นก่อนเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อบ่าวพามีให้อยู่ดีมีแรงเด้อโชคหมานร่ำรวย
โดย โดย
เป็นผู้สูง
<laughs> และพี่น้องเอ้ยเนาะ สองพันสองร้อย บาทพี่น้องเอ้ยรถถีบตอนนี้เพิ่นก็ยังประกอบให้อยู่เนาะ
ตัวนี้หกร้อยตัวนี้ธรรมดาแสนสิบตัวนี้น้องให้ตัวนี้
โดยโดยอ่ะเข้าใจเด้อ
เดี๋ยวเราไปส่งที่รถให้เนาะ
<laughs> อันเดี๋ยวให้เพิ่นขี่ไปเองก็ได้ <laughs> โดย
มานั่งถ่ายนี่ก็ได้เอื้อย โอ้ยต้นไม้
เชื่อเพิ่นก็บริการดีเนาะเอื้อลำพรเนาะโอ้โดย
พันสองพี่น้องเอ้ย
โดยแล้วแหละเนาะพี่น้องบัดนี้
จากราคา
อ่ะน้องเอมี่ลองปั่นมาดูหาน้อง
ทางห้างเพิ่นก็ลดให้ในราคา สองพันสองร้อย บาทโอเคบัดนี้ก็จะให้ทางน้องเอมี่เพิ่นปั่นเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
เก่งอีหลีนี่
ไปแล้วไปก่อนเด้อขอบใจหลายๆเด้อโดยโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะไปแล้ววันนี้ <laughs> เพื่อเพิ่นก็เคยปั่นในพี่น้องเอ้ยเอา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  <laughs> ผู้ลองปั่นด้วยเพิ่นดูค่ะคักอยู่บ่น้อง
โดย
โอ้ปะไปเอาขึ้นรถเลยก็พากันเมื่อบัดนี้
อื ม
<laughs>
ลัน
คักบ่น้อง <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามาฮอดอ่ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเมื่อขอบุญขอบคุณทั้งแม่เพิ่นอยู่บ้านอยู่เฮือนทั้งน้องเอมมี่พุ่นแหละเนาะพี่น้องไปไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนซานน้องเอมมี่พุ่นแหละเนาะได้บ่ <laughs> ค่อยตี้โอ้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าไปหาทั้งสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยฮอดขั้นตอนใดเลยมาวันนี้อันขึ้นโครงหลังคาเลยพี่น้องเอ้ยใส่ไม้ใส่หยังเลยเนาะโอ้เทพื้นแล้วล่ะบ่สบายดีเอื้อย <laughs> โดยโอ้ใส่ไม้ขึ้นโครงเรียบร้อยอะ <laughs> โดย ลุยสองคนคือเก่าเนาะมื้อนี้ มาแต่เช้าพุ่นบ่เอื้อย โอ้ โดย ฝนตกแห้งอีหลีคืนนี้เนาะ ใส่อันลูกแก้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกะว่าแล้วบ่อายตีโครงห้างมื้อนี้
จังหวะนี้แล้ว ไปเรื่อย
<laughs> ถ้าเอื้อยว่าแล้วนะเพิ่นว่า <laughs> โดยมื้ออื่นอีกเนาะ
ๆเมียมันยังสั่งแล้วหมอผัวเมื่อยละ
โดย <laughs>
โดยสบายดีเด้อ
เออสบายดีสบายดี
โดยสบายดีทั้งเอื้อยเด้อ
ถือว่าไวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือเฮามามื้อเช้านี่เฮาก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่านัดให้น้องเอมี่เพิ่นออกไปทางพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางมันยากเนาะเข้ามากะ โดย พาแต่พาน้องเอมี่เพิ่นไปซื้อรถถีบเอ้ย โดย <laughs> จักรยานสิได้ปั่นไปห้านแล้วบัดนี้ <laughs> โดยโดยเอาจังไดก็ขอโตกลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อเนาะโดยโดย <laughs> เดี๋ยวไปให้ทางน้องเอมี่เพิ่นขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นซื้อรถจักรยานให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าใช้ให้น้องเอมี่อันถีบเบิ่งก่อนเนาะปั่นเบิ่งก่อนแล้วจังหน่อยจังขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่น โอ้โห <laughs> ได้อยู่บ่โอ้คักแท้นี่เนาะเอมี่ <laughs> ไปโดยถือว่ามื้อนี้ก็พาเพิ่นอ่าไปซื้อเครื่องนักเรียนเนาะพี่น้องเนาะมีเครื่องนักเรียนสองชุดเนาะเอื้อพรเนาะ
โดยแม่น
โดยเครื่องสองชุดแล้วก็เป็นเสื้อน้องเพิ่นแล้วก็เป็นรองเท้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นเสื้ออ่าเอื้อพิมพ์เนาะคนละคู่สองแม่ลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็มีปึ้มแล้วก็บิ๊กซอเนาะพี่น้องเนาะอุปกรณ์การเรียนเพิ่นนี่แหละ
โดย
เป็นปึ้มโอ้ใส่ได้โดนเติบแล้วนี่
แม่นแม่นคือสิกุ้มอยู่หลาย
เป็นบิ๊กเป็นซอพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะครบสุดถืออุปกรณ์การเรียนเพิ่นธงพายได้ซะเอ้ยโอ้เอาสีดำบ่โดย
แล้วก็มีแนวอยู่แนวกินเนาะ
แล้วก็มีรถอ่าจักรยานนะพี่น้องเนาะที่ว่าน้องเอมมี่เพิ่นอยากได้วันนี้ก็น้องเอมมี่ก็ได้แล้วเนาะน้องเนาะอ่าอ้ายก็อยากถามเนาะน้องเนาะความรู้สึกเป็นอะไรน้องเอมมี่
ดีใจหลายหลาย
โดยอีหล่าเคยคิดอยู่บ่ว่าสิมีมื้อนี้หั้นน้อง
บ่เคย
บ่เคยโอ้ให้อีหล่าเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อน้องเด้อ
โดย
สิ่งที่ผู้ใหญ่เพิ่นให้มาเนาะเอ้ยพรเนาะ
โดย
ถือว่าเพิ่นก็สงสารครอบครัวของเจ้าน้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เมตตาสงสารหั้นแหละอ่ะสุดท้ายนี้เนาะทางอ้ายพามีก็อยากให้อีหล่าเนาะยกมือขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเด้อน้องเด้อเพิ่นอยู่ทางภูเก็ตฝั่งไทยพุ่นแหละอ่ะให้น้องเอมมี่ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ขอบบุญขอบคุณแม่ทั้ง
แม่ใจดี
แม่ใจดี
อยู่ภูเก็ต
อยู่ภูเก็ต
ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง
ขอให้แม่อยู่ดีมีแรง
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ขอให้แม่ได้สิ่งนั้น
ขอให้แม่ได้สิ่งนั้น
แม่ให้ลูกมาในมื้อนี้
แม่ให้ลูกมาในมื้อนี้
อ่ามีทางรถจักรยาน
มีทั้งจักรยาน
และก็เครื่องของหลายๆอย่าง
และก็เครื่องของหลายๆอย่าง
ก็ขอให้กลับไปคืนไปหาแม่
ก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่
ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
สาธุ
สาธุ
โดยเนาะถือว่าอีหล่าเพิ่นก็ขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยเพิ่นก็มั่นพยายามขอบบุญขอบคุณเด้อเอื้อยเด้ออ่าขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเอาเว้าตามเฮาเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความไข้บ่ให้ม
ความไข้บ่ให้มี
ี ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
ขอให้กลับคืนมาหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
อ้าวสาธุกะสิขอโตกลับก่อนเด้อเด้อเนาะสบายดีเด้อ
สาธุ
สบายด
โดยสีบายดี กะโอเคพ่อแม่พี่น้องไอ้บ่าวพามีมามื้อนี้เนาะก็พาทางน้องสาวหล่าพี่น้องไอ้เอมมี่เนาะไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่ที่ตลาดเซโนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยซึ่งว่ามีแม่ใจดีเนาะทางแม่เพิ่นก็ซอยเรื่องห้องน้ำห้องในหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแม่ใจดีจากภูเก็ตฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้ให้บ่าวพามีอ่าซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ซื้อจักรยานให้น้องเอมมี่พี่น้องเอ้ยพาน้องเพิ่นไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกเนาะถือว่าน้องเพิ่นก็ดีใจหลายหลายพี่น้องเอ้ยไปครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเอมมี่เพิ่นก็บ่เคยไปจักเทื่อตั้งแต่เพิ่นเกิดพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะได้คลิปนี้ทางบ่าวพามีก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเด้อทางแม่ใจดีขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเด้อแม่เด้อแม่ให้มาซ้ำนี้แม่ให้มาในมื้อนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อขอให้แม่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆสาธุเนาะจึงในคลิปนี้บ่าวพามีก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี